ได้มีกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ร่วมกันเดือนละหนึ่งครั้ง ค่ะในการนี้นะคะได้กำหนดการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดในวันพุธที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ณ ศูนย์บริการและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดค่ะ ท่านต่อไปค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสาธิต ปิตลักษณ์ค่ะท่านเลขาธิการนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดค่ะ นายพนมชาชิโยค่ะ ดรวิทิราวิสุทรานุกูลค่ะรองประธานสภาค่ะ ท่านดรวิวัฒนาแพทย์ค่ะ
คนทั้งโลกรักกันนะชาวเรียนเราก็รักกันเป็นพี่เป็นน้องนะครับก็มีความสุขส่งความรักให้กัน ความรักมีความอบอุ่นมีเรื่องดีงามเสมอนะครับสำหรับเทศบาลเด็กของพวกเรานะก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก กับ ผู้สูงอายุของเทศบาลเด็กซึ่งเราทำกิจกรรมโครงการผู้สูงอายุเนี่ยมาตลอดต่อเนื่องยาวนานมากในการที่จะเริ่ม ไปสู่ในหมวดของวิชาการได้ความรู้ซึ่งวันนี้ทางคณะผู้บรรยายวิทยากรก็มามาในที่ประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลร้อยเอ็ดสาธารณสุขอำเภอเมืองร้อยเอ็ดโรงพยาบาลจุลีเวชนะครับหรือในส่วนของ ศูนย์สาธารณสุขของพวกเรานะจะตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า แต่เพื่อที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็เลยเปลี่ยนวันที่จาก ยี่สิบห้า มาเป็น สิบห้า เสียนะครับสำหรับผู้สูงอายุเราก็ประชุมกันเจอกันเดือนละหนึ่งครั้งทุกวันพุธที่สองของทุกเดือนถูกไหมครับวันพุธที่สองของทุกเดือนซึ่งเดือนนี้ก็ตรงกับวัน มาพบปะแล้วก็อยากจะให้ท่านได้ให้ความรู้กับเรื่องของโภชนาการบำบัด นะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีท่านก็ขณะนี้ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะเมื่อตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โดย มากๆเพราะว่ามันเป็นประโยชน์มันคือชีวิตของพวกเรานะครับแล้วท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ กว่าจะได้เวลาก็ เป็นความยากลำบากในการประสานท่าน แต่ท่านก็เห็นว่าครั้งนี้เทศบาลเราเรียนเชิญท่านนายแพทย์ธนศักดิ์ยิ้มเกิดนะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอายุรกรรมในการ รักษาและบำบัดโดยโภชนาการนะครับซึ่งเป็นวิชาการที่
อิ่มอิ่มเมื่อไหร่ก็หยุดโอเคไหมครับทานให้อิ่ม บางวันบางวันผม บางวันผมอยู่ที่คอนโดแล้วก็ นั่งทำงานในคอนโดแล้วไม่มีเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย อาหารผมบางทีมีวันหนึ่งผมดังนั้นเนี่ยต้นตอเราต้องกลับมาดู ดูที่ต้นเหตุ ที่ผมได้กล่าวไว้ทั้งหมดใน session เมื่อกี้นั่นคือ อยากจะตอบท่านรองว่าสาเหตุที่เรารักษาเบาหวานที่ผ่านมาไม่หายเนี่ยเพราะว่าประเด็นแรกการรักษาด้วยยาทำให้โรครุนแรงมากขึ้น นะครับทำไมมันรุนแรงไง เราต้องใช้ยามากขึ้นไงเพื่อกดน้ำตาลแสดงว่าร่างกายมันต่อต้านรุนแรงเรื่อยๆคุณก็เลยต้องเพิ่มยามากขึ้น
ขอบพระคุณนะคะทางด้านผู้บริหารจากทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะต้องขอขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านนะคะถ่ายภาพ ใช่แล้วค่ะมาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพลาดนี้เป็นไม่ได้เลยนะคะถ้าหนึ่ง